เป็นห่วงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา มาเพ้อหาเหมือนมาจาก
ขาย Power Amp โปรยูโรเทค นะครับ รุ่น ma2500 นะครับ ตัวนี้ สภาพสวยๆ เดิมๆ เลย พัดลมระบายความร้อน 2 ตัวนะครับหม้อแปลง toroid capacitor 8 ลูกนะครับ พร้อมด้วยหน้าจอดิจิตอลนะครับนี่เวลาเราหมุนขึ้นนะครับ ก็จะบอกระดับเลเวลของความดังนะครับ นี่ฮะใช้งานปกตินะครับ และก็อีกฝั่งหนึงนะครับก็จะบอก อุณหภูมินะครับของเครื่องนะครับ โอ้ตัวนี้แจ๋วเลยครับ พร้อมกับหน้าจอดิจิตอลนะครับ ใช้งานปกตินะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ดอกเล่นได้สบายเลยนะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ 9,800 บาทเท่านั้นนะครับ 9,800 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีนะครับ แบบโอนมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอ้ นานๆเข้ามาทีครับ ของใหญ่ๆสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ ช่องที่1นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ช่องที่ 2โอ้ สวยเลยนะครับ เสียงก็ดีนะครับโปรยูโรเทคนะครับ ด้านหลังก็ Input XLR นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็ สวิตช์โหมดนะครับในการเลือกเล่นนะครับนี่ว่าจะพัน Parallel Stereo นะครับ แล้วก็ภาค Output นะครับ ก็ตัวแดงนำนะครับ แล้วก็ Speakon นะครับ โอ้เจ๋วเลยครับตัวนี้ครับ ของดีนะครับ หนัก อึดทนนะครับนะเบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับผม 0650945779 นะครับ สมจัน ซาวด์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ